สวัสดีครับแอนสายหกครับอ่ะ มาหัดเล่นพิณกันที่เก่านะครับ ในส่วนของเล่นไปบางหันนี่กับ อ่าเล่นสเปซสปาไปนิดนึงนะครับหกหกก็คือเล่นเป็นตัวอย่างในการกดนะครับอาจสิฟังบ่ทันนะครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งใกล้ๆกันนะครับว่าการกดเนี่ย มันมีหลายๆตัวอย่างอ่ะล่ะแต่ว่าผมจะเอามา แบ่งปันกันในส่วนของการหัดเล่นแบบว่าการกดโน้ตโดนกับกดโน้ตไวนะครับกดโน้ตโดนหรือว่ากดกับกดโน้ตแป๊บหนึงเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างไรล่ะครับมีความสำคัญปานใดในการเล่นพิณนะครับอ่ะก็กดโน้ตนี่นะครับบ่ว่าสิเป็นลายใดก็ตามเอาว่านี่ เอาสำเนียงของลายพิณนั่นแหละมาให้ฟังกันนะครับ นิดนึงนะครับแต่ว่าวิธีการกดอ่ะมันฟังบ่ทันเพราะว่าเล่นไวนะครับเนาะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวมาเล่นช้าๆกันนะครับ แต่ขอเสียงที่มันบ่มี เสียงแทรกนะครับ สักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อ่า อ่าสมมติว่าไล่วังหันนะครับเนาะอ่าสำเนียงวังหันนี่นะก็คือการเฮาเล่นการที่เฮาเล่นอ่ากด กดแล้วปล่อยเลยนะครับ มันก็สิมีความ แตกต่างจากกดโดนนะครับแซ่โน้ตโดนๆหลายจังปล่อยนะครับ มันแตกต่างกันอยู่ เอาตัวนี้เป็นหลักนะครับ เอาเป็นแค่ตัวอย่างนะครับ อันนี้สามารถไปใส่ในทุกลายนะครับ อันนี้เป็นแค่แบ่งปันกันในส่วนที่คิดได้นะครับ ก็คืออ่าเป็นแค่ตัวอย่างซื่อๆนะครับ นะครับ อย่างพิณของเราหน้าใหม่ของเราหลายๆคนก็บ่ว่าสิเป็นลายใดก็ตามนะครับ เป็นจุดใดก็ตามที่กำลังเล่นอยู่นี่นะฮะ อ่ามันก็สิมีข้อผิดพลาดก็คือ อ่าเป็นจุดสังเกตได้นะครับว่า ความไพเราะมันขาดไปเพราะว่าเราปล่อยมือไวเกินไปนะครับ นี่คือ อ่าวัตถุประสงค์ของคลิปนี้ก็คือ การกด การกดโน้ตให้มันจบกระบวนความก่อนจังย้ายไปบนโน้ตอื่นนะครับ เห็นไหมครับ ครับ นะครับ คำว่ากดโดนบันไดมันก็เลยบ่ม่วนครับ นี่ครับ นี่ครับ มันออกมาบ่เต็มโน้ตมันก็เลยบ่ม่วนอ่าบ่ว่าสิเป็นลายใดก็ตามลายเริ่มต้นก็ได้ครับลายเริ่มต้นก็ น่าสนใจอยู่ นะครับ อันนี้มันไวไป คันเรากดโดนกว่านี้หน่อยนึงเขาจังปล่อยไป นะครับล่านี่ครับ ล่าซอนล่าซอนนี่ครับ ล่าซอนละซอนละซอนมันบ่แม่นลาซอน ละซอนละซอนเนี่ยมันคือแค่ เอ่อบ่ถึงสี่จังหวะนะครับมันแค่สองจังหวะมันแค่เครื่องเดียวนะครับมันแค่เครื่องของสี่จังหวะ มันก็เลยเฮ็ดให้บ่ม่วนนะครับ อันนี้เป็นแค่ไอ้ตัวอย่างนะครับ บ่ว่าสิไปเล่นลายใดก็ตามคันเฮาเล่นแล้วบ่รู้สึกว่ามันบ่ม่วนให้อาจารย์ญาติพิณของเฮานะครับโดยเฉพาะหน้าใหม่นี่ให้ไปนึกว่าไอ้ให้ไปเบิ่งจุดที่เฮากดว่ามันกดโดนหรือกดหน่อยไอ้กดโดนหรือกด กด กดปล่อยเลยหรือว่ากดโดนนะครับ กับ นี่ครับ มันก็เลยเฮ็ดให้บ่ม่วน นี่ครับ มันติ๊กติ๊กเตกติ๊กเตกเนี่ย มันบอล นี่ครับ ลักษณะแบบนี้ครับ อธิบายยากนิดนึงเพราะว่า มันต้องมีตัวอย่างให้เบิ่งนะครับ ก็คือ การกดลักษณะแบบนี้ การกดยาวนี่บ่ได้หมายความว่า การกดยาวนี่บ่ได้หมายความว่าอ่า บ่ได้หมายความว่าให้กดยาวจนเกินไปนะครับ เพราะว่ากดยาวจนเกินไปมันสิเลย จังหวะที่ลงนะครับเราต้องกลับมาให้ทันมันนี่นะครับ ให้มันเห็นเนื้อให้มันเป็นเนื้อๆนะให้เห็นเนื้อ บ่แม่น ลักษณะ มันติ๊กติ๊กเตกติ๊กเนี่ยฮะมันก็เลยเฮ็ดให้เฮ็ดให้บ่ม่วนเวลาเล่น นะครับนี่วะประมาณนี้ครับแม่นสิเล่นเร็วก็ตามเล่นเร็วเนี่ยเราต้องปล่อยไวแม่นบ่ครับเราก็กดเข้าไปนิดนึง แต่ว่าให้มันได้อ่าได้สัดส่วนของจังหวะนะครับให้ได้สัดส่วนของจังหวะกันแล้วกัน จังหวะไวเราก็ เราก็ปล่อยไวนิดนึงแต่ว่าเราต้องกดให้มันมีเนื้อก่อนนะครับเราจึงปล่อยไปประมาณนี้ นี่เราเล่นไวแบบ แต่ว่าคันเล่นช้า นะประมาณนี้ครับ ลักษณะการเล่นประมาณนี้แต่ว่าบ่ว่าสิเป็นลายใดก็ตามนะครับจุดใดก็ตามคันเฮาเล่นฟังแล้วมันทะแม่งทะแม่งมันฟังแล้วมันบ่ บ่ได้เต็มที่บ่ม่วนว่าซั่นเถาะ ให้เฮาสังเกตว่าเฮากด เฮากดโดนบ่นะครับในโน้ตนั้นฮะโน้ตนั้นๆนะครับ อันนี้ผมบ่สามารถบอกได้ทุกลายนะครับ เพราะว่า อ่า บางเที่ยอ่าญาติพี่น้องใหม่ของเฮาเล่นไปเล่นไปเนี่ย ไปฟังเล่นไปแล้วอัดอ่าบันทึกบันทึกไว้ฟังเจ้าของฟังเนี่ยมันสิ ประมาณว่าติดๆขัดๆนะครับ ประมาณเนี่ยให้กลับไปสังเกตว่าเฮากด กดเต็มโน้ตบอนะครับ กดได้อ่าจบกระบวนความมันบอเฮาจึงปล่อยไปประมาณนี้นะครับ อ่าอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างที่เอามาแนะนำกันนะมาอ่ามาแบ่งปันกันในส่วนนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ มันก็จะได้เนื้อกลัวนะครับ ได้เนื้อกลัวแบบนี้ นี่ครับ มันก็สิบ่ค่อยได้เนื้อปานใด มันบ่ได้แบบนี้ จนมันสิจบแล้วเขาจัง นะครับ ประมาณนี้นะครับมันต้องมันต้องฟังเองนะครับในจุดนี้มันฟังเองเพราะว่าเอ่อการเฮ็ดคลิปแบบเนี้ยมันต้องมันต้องเอามาอธิบายกันแบบทุกทุกไล่เลยนะตามหลักแต่ว่า อ่ามันเป็นไปบ่ได้ที่ให้ในคลิปเดียวเอามามาอธิบายทุกไล่เอาเป็นว่าอธิบายเป็นกลางๆไว้นะครับกลางๆไว้แล้วก็เวลาเฮาฟังเจ้าของเล่นแล้วมันรู้สึกว่า เนี่ยมัน เนี่ยมันติ๊ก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 เนี่ยฮะคันดังติ๊ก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 เนี่ย แล้วเวลาให้ฟังโดยรวมแหละมันบ่ม่วนเฮากลับมาแก้ไขตรงนี้ อ่ากดให้ยาวนิดนึง บ่แม่น แต่ว่าคันเฮ็ดแบบนี้ นะครับมันก็สิม่วนกว่าปกตินะครับมันก็สิได้มันก็สิม่วนกว่ากว่าที่แบบแบบแบบว่ากดหน่อยๆกดสั้นๆ ประมาณนี้นะครับมันเป็น มันเป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางที่เอาไปฝึกได้นะครับคันฟังแล้วบ่ม่วนให้กลับไปเบิ่งเลยว่าเฮากดบนใดมันบ่เต็มโน้ตบ่นะครับอ่ามันบ่แม่นว่ามันสิกดยาวตลอดนะครับบางตัวมันก็จะกดสั้นแต่ว่าคันเฮาฟังแล้วมันบ่ม่วนให้อาจารย์กลับไปเบิ่งตรงจุดที่เฮาเล่นมานะว่ามีบ่อนใดผิดพลาด ประมาณนี้นะครับสำหรับญาติพี่หน้าใหม่เวลาเฮาฝึก ฝึกไปคนเดียวเนี่ยเฮาอัดไว้เลยครับอัดไว้ฟัง พอบันทึกไว้ฟังแล้วเนี่ยเฮาสิฮู้ข้อเสียตรงนั้นหลายนะครับเฮาก็กลับมาย้อนเบิ่งว่าเฮามีปัญหาตรงไหนนะครับ นะครับ อ่ายาวๆนิดนึงนะครับอ่าบ่ว่าสิเป็นจุดใดก็ตามอันนี้เป็นแค่แนะนำกันพื้นฐานนะครับอาจารย์ครับก็คืออาจารย์เล่นบนใดก็ตามน่ะคันเฮาฟังแล้วบ่ม่วนก็คือที่ผมบอกล่ะย้อนไปเบิ่งเลยครับว่าเฮาผิดพลาดบนใดเฮากดโดนบ่ เนี่ยส่วนใหญ่ญาติพี่น้องใหม่ของเฮาสิ สิเล่นมันบ่ได้ราบรื่นหรือว่าบ่ม่วนน่ะส่วนใหญ่มันสิเป็นการกด กดเฮาปล่อยไวเกินไป อ่าคิดว่าคิดว่าหลายๆคนก็บ่ทันรู้ว่าจุดด้อยของเจ้าของเวลาเล่นน่ะ มันเป็นบนบนใดแน่นะครับแต่ว่าในฐานะที่ผมฟังฟังเบิ่งมันสิมีข้อผิดพลาดตรงจุดนี้ อ่าในหนึ่งในจำนวนผิดพลาดทั้งหลายเลยนะครับหนึ่งในจำนวนที่ญาติพี่น้องใหม่ของเฮาเฮ็ดผิดพลาด ก็คือตรงนี้แหละครับจุดหนึ่งนะครับหนึ่งในจำนวนนั้นนะครับมันก็มีอีกหลายจุดที่เฮ็ดให้เล่นบ่ม่วนได้นะครับเดี๋ยวจังไดผมคิดได้เนี่ย แล้วผมจะเอามาเฮ็ดคลิปเรื่อยๆว่าจุดเด่นจุดด้อยปัญหาของการเล่นบ่ม่วนของญาติพี่น้องใหม่มีบ่ใดแน่นะครับอันนี้ก็คือคลิปนี้ก็คือจุดจุดหนึ่งในจำนวนนั้นนะครับจำนวนหลายๆจุดนะหลายๆข้อเสียที่มันหลายๆข้อผิดพลาด ที่เฮาเล่นแล้วเฮาบ่ฮู้โตนะครับเฮาเล่นไปเฮาบ่ฮู้โตมันก็เลยเฮ็ดให้ผิดพลาดได้นะครับ ลองเล่นใส่ดนตรีเบิ่งนะครับ ว่าข้อผิดพลาดคันเฮาเล่น เล่นลายหัวหรือว่าลายบางหันเนี่ยคันมีข้อผิดพลาดไอ้เล่น เล่นแบบกดไวกดช้ามันเป็นจั่งใดนะครับกดไวกับกดโดนน่ะมันสิแตกต่างกันบ่ใดนะครับลองเบิ่งครับ เดี๋ยวมาลองเบิ่งกดไวๆเบิ่งครับบัดนี้บางหันนี่กดยาวมันก็สิอ่ามันสิลื่นนิดนึงนะครับ บ่ได้ใส่เทคนิคแต่บางหันนี่ใส่ปกติครับ เอาลองเบิ่งครับ การปล่อยไวมันก็สิบ่ม่วนปานใดครับ เอาไล่ไล่หัวลองเบิ่งไล่ท่อนหัว ลองอ่าปล่อยไว้เบิ่งมันสิม่วนบ่นะครับลองลองลองปล่อยไว้เบิ่งนะครับแล้วก็เฮามาลองกดโดนๆมันสิแตกต่างกันจั่งใดนะครับลองเบิ่งครับเดี๋ยวตอนแรกสิลองไปปล่อยไว้ก่อนนะครับเป็นตัวอย่างนะครับอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะครับอาจารย์ คันเจอคลิปใดคันเล่นไล่ใดก็ลองเบิ่งตามนั้นนะครับ อันนี้คือปล่อยไว้บาดนี้เราลองเราลองมากดแบบโดนๆนิดนึงนะครับเราจึงปล่อยไปครับลองเบิ่งครับ ลองเบิ่งนะครับ อาจจะมีข้อแตกต่างแตกต่างอยู่นะครับข้อแตกต่างอยู่หน่อยนึงนะครับ เพราะว่าเล่นไวนี่มันก็ สิมีข้อแตกต่างอยู่นิดนึง ครับ อันนี้คือกดกดยาวคันปล่อยไว้คันกดบ่ยาว นะครับ นะครับครับ มันก็สิได้เนื้อกว่ากันนะครับ อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างให้เบิ่งเป็นตัวอย่างที่ยกมาเล็กๆน้อยๆนะครับ เพราะว่าเวลาเล่นอีหลีเนี่ย มันต้องเบิ่งในลายที่เฮาเล่นบ่ว่าสิเป็นลายพื้นฐานหรือว่าลายหยังก็ตามน่ะต้องย้อนไปเบิ่งตรงนั้นนะครับ ว่าเฮามีข้อผิดพลาดตรงไหน ในขณะที่เฮาเล่น เพราะว่านี่เป็นแค่ตัวอย่างให้เบิ่งว่า เฮาก็ลองมากดทีละหน่อยเบิ่งว่า กดยาวกับกดสั้นอิหยังม่วนกว่านะครับ นั่นล่ะครับเป็นจุดสังเกต ก็เอามามาแก้ไขนะครับ แต่ว่าคันกดสั้นแล้วเล่นไปได้ม่วนก็บ่เป็นหยังแต่ว่าคันบางเพราะว่าบางจุดเนี่ยมันบ่ต้องกดยาวตลอดนะครับ เป็นบางจุด ที่ผมแนะนำเนี่ยคือบางจุดที่มันกดยาวแต่ว่าเราไปกดสั้น อันผมยกตัวอย่างแบบนี้นะครับเฮา แทนที่จะกดยาวยาวให้มันได้จบอ่าให้มันได้กระบวนความมันนะครับเฮาไปกดสั้นแล้วเฮาจังปล่อยไปเนี่ยเฮากดสั้นแล้วปล่อยไปเลยเนี่ยมันก็เลยบ่ม่วน อันนี้คือคลิปนี้เน้นเน้นตรงจุดนี้นะครับ จุดว่ากดสั้นกดยาวนะครับอ่าบางบางหม่องมันก็กดสั้นแม่นอยู่เข้าใจแต่ว่าตัวนั้นก็กดเป็นปกติของเฮานะครับ แต่ว่าบนใดที่กดต้องกดยาวแล้วมันม่วนกว่ากดสั้นเฮาก็ต้องไปเลือกแบบนั้นนะครับเลือกในจุดนั้นกันแล้วกันนะครับ อาจารย์อยากพิจารณาใหม่ครับอันว่าคลิปนี้ แนะนำแล้วก็แบ่งปันกันเล็กน้อยแค่นี้นะครับ อาจารย์ครับเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ ในส่วนของการหัดเล่นพิณในช่องของ aen channel นะครับมือใหม่หัดพิณนะครับ เป็นการแบ่งปันกันเล็กน้อยในส่วนที่แบ่งปันกันได้นะครับ เอาเป็นว่าเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ